ชาวราศีพฤษภนะฮะในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจุดเปลี่ยนทางการเงินในรอบ สิบสอง ปีนะฮะเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับจะส่งเสริมให้เกิดเงินเกิดทองเกิดเงินเข้ามาเพิ่มบางคนได้หยิบจับเงินก้อนโตนะฮะได้เงินหลายหลักนะเกิดขึ้นในรอบปีนี้นะครับฉะนั้นนะครับก่อนฟังคำพยากรณ์แบบเจาะลึกพิมพ์คำมงคลบวกบวกใต้วิดีโอนี้นะครับ พร้อมรับเงินก้อนนะครับนะขอขอให้ท่านเกิดสิ่งดีๆฉะนั้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยจะเปิดประตูเงินล้านให้ท่านนะราศีพฤษภถึงเวลาเกิดใหม่ ใครเชื่อจะรวยใครรู้จะรุ่งนะครับนั้นเป็นจังหวะเป็นแผนที่ดาวนะฮะที่บอกว่านะชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับการเงินต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าดาวพฤหัสที่ย้ายไปอยู่ในกลุ่มดาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับนะกลุ่มดาวมันเป็นกลุ่มดาวแห่งการสื่อสารเมถุนเนี่ยเป็นจุดที่สองของราศีพฤษภนะเป็นกลุ่มเรือนเงินตาและความมั่งคั่งนะฮะราศีพฤษภเนี่ยนะฮะเป็นจุดเปลี่ยนทั้งระบบความเชื่อทั้งการเงินและคุณค่าภายในนะคลิปนี้นะครับนะราศีพฤษภนะฮะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะในศาสตร์โหราศาสตร์พระเวทเนี่ยเป็นครูของเทพนะฮะเป็นผู้ชี้ทางแห่งธรรมะนะฮะศรัทธาและปัญญา นะฮะฉะนั้นจะอยู่หนึ่งปีครึ่งประมาณหนึ่งปีโดยประมาณนะหนึ่งปีโดยประมาณแต่ว่าครั้งเนี้ยจะย้ายเข้าเรือนการเงินก่อนแล้วก็ย้ายเข้าจุดที่สามแล้วก็ค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับนะก็ฉะนั้นในช่วงวันที่สิบสามพฤษภาคมจนถึงสองตุลาคมพฤหัสในเรือนเงินบางคนเนี่ยได้เงินหลายหลักแน่นอนนะครับฉะนั้นมันเป็น แหล่งอาหารมันเป็นคำพูดเป็นคุณค่าชีวิต จะได้กินอะไรที่ไม่เคยได้กินนะฮะ ได้ก็ได้ดูแลสุขภาพอาหารต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับดูแลการกินมากขึ้น แล้วก็รายได้จะเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับในระบบ โหราศาสตร์พระเวทเนี่ยเรือนนี้นะครับมันยังบอกว่าใครที่มีรายได้ไม่แน่นอนเนี่ยนะครับ อาจจะหรือมีหนี้เก่าเนี่ยหรือความฝืดเคืองทางการเงินจะได้โอกาสใหม่ในการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะฮะใครที่ใช้คำพูดทำมาหากินเช่นเป็นโค้ชเป็นครูเป็นยูทูบเบอร์เป็น พิธีกรเป็นนักขายนะฮะ creator เนี่ยพวกนี้นะครับ จะมีมุมดีมากนะครับนะคุณจะเริ่มพูด พูดถึงแบบ มันจะมีคนพูดถึงคุณมากขึ้นด้วยนะฮะและมีโอกาสได้เงินจากเสียงของคุณเองนะฮะการขายการได้รับเชิญต่างๆนะฮะมีมุมดีๆคำพูดของคุณจะศักดิ์สิทธิ์นะฮะในช่วงนี้นะฮะถ้ารู้จักใช้คำก็จะยิ่งสร้างเงินเป็นพิเศษนะฮะ แต่ว่า มันต้องมีสติในการใช้คำพูดเพราะว่าถ้าเผลอก็อาจจะทำลายคุณได้นะฮะแต่ว่าพูดดีปากเป็นเงินเป็นทองนะฮะจากนี้ไปนะฮะ ไม่ใช่แค่ดาวพฤหัสเท่านั้นที่ย้ายในราศีพฤษภตรงนี้นะครับที่ย้ายเข้าราศีเมถุนเนี่ยนะยังมีดาวราหูจะย้ายเข้าภพที่สิบคือเรือนการงานนะไปหนึ่งปีครึ่งตั้งแต่ห้าพฤษภาคมไปจนถึงพฤศจิกาหกเก้านั้นเป็นรอบสิบแปดปีที่จะมีจุดเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะฮะบางคนได้งานใหม่ นะบางคนเปลี่ยนงานบางคนย้ายงาน งานไหนดีจะได้ทำต่องานไหนไม่ดีจะได้เลิก มันอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะ งานมีการขยายตัว ถ้างานมันดีมันต้องขยายตัวช่วงนี้เพราะมันเป็นเกษตราธิบดี นะฮะงานทำเพิ่มงานใหญ่เข้ามานะฮะมีงาน แล้วเกิดความน่าเชื่อถือเกิดความมั่นคงแต่สิ่งที่เราต้องระวังราหูอยู่จุดที่สิบตรงนี้นะครับจะต้องระวังถูกโกงถูกหักหลังถูกเบี้ยวถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋นนะครับ ราหูคือความมัวเมาบางทีถ้าเราอยากจะทำอะไรมันอาจจะไปมัวเมาอยู่ตรงนั้นข้อดีแต่พึงใช้สตินะในการจัดการงานคือควรใช้คำว่าวิมังสานั่นคือการพิจารณาไตร่ตรองในงานให้มากๆนะฮะบางทีเนี่ยเราคิดจะทำกิจกรรมใดแล้วมันจะมีอารมณ์เหมือนราหูเช่นอยากอยากให้อยากทำมากๆให้หลงมากๆจนลืมคนรอบตัวจนลืม ลืมสิ่งต่างๆมันก็จะมีเรื่องงานให้ใจไปผูกพันนะฮะราหูคืออารมณ์โลภะโทสะโมหะ การลุ่มหลงการมัวเมา การทำอะไรที่ขาดสติเรื่องงานอะไรเงี้ยนะฮะก็ ใช้สติให้มากนะครับเพราะนั้นมันมีโอกาสเปิดงานใหญ่แล้วก็แต่แฝงด้วยภาพลวงตาด้วย งานที่ดูดีอาจจะไม่ดีจริงนะเจ้านายยิ้มแต่ลับหลังอาจหักหลังนะแต่ถ้าคุณมีสติราหูจะดันคุณขึ้นเวทีระดับโลกระดับชาตินะฮะเพราะนั้นราหูอยู่จุดนี้ให้ความมั่นคงแน่นอนให้ความแข็งแกร่งเรื่องงานมากนะครับบางคนได้ขั้นได้ตำแหน่งได้ความก้าวหน้าได้โปรโมทนะฮะเพราะนั้น ในช่วงนี้เนี่ยนะครับการเสริมดวงในช่วงที่ราหูอยู่จุดนี้นะครับ กับดาวพฤหัสย้ายตรงนี้คุณอาจจะสวดบูชาโอมศรีคุรุเวนามะหนึ่งร้อยแปดจบในวันพฤหัสหรือโอมราหูนามะหนึ่งร้อยแปดจบในวันพุธกลางคืนนะฮะถวายผ้าเหลืองหรือเทียนเหลืองให้กับวัดหรือพระสงฆ์นะฮะทำบุญให้แม่หรือผู้มีพระคุณนะฮะ พูดให้สร้างแรงบันดาลใจทุกวันจะเกิดพลังนะครับให้คุณรวยไวขึ้นนะเพราะว่าพฤหัสมันให้แบบเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในกระดุมพระด้วยแปลว่าช่องทางรายได้ใหม่ช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมหรือบางคนเนี่ยนะครับมีเงินง่ายๆเข้ามามีคนหยิบยื่นหรือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินหรือมันแปลว่ามีคนมาให้ลาภผลทางการเงินมันแปลว่าคุณจะได้มรดก นะครับใครที่หาเงินจากต่างประเทศหรือรอเงินมรดกอยู่นั้นจะได้นะฮะของเสริมพลังเนี่ยนะครับ ก็มีอาจจะเป็นเครื่องรางนะที่ปลุกเสกเฉพาะดวงคุณนะครับก็ลองสอบถามแอดมินผมดูนะอันเนี้ยหินเสริมดวงก็ได้นะฮะอาจจะเป็นพวกไพอ่า ไพลาอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นพวกอ่าบุษราคำอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นปีแห่งการกลับคืนสู่คุณค่าที่แท้จริง นะฮะของคุณเลยทีเดียวนะฮะดาวทุกดวงกำลังย้ายเพื่อปลุกชาวราศีพฤษภให้กลับมาว่าคุณไม่ได้จน นะฮะคุณมีโอกาสใช้ความคิดความคิดความพูดความคิดเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงโลกของคุณได้นะฮะอย่าพูดลบอย่าท้อแท้นะฮะอย่าแชร์ความพ่ายแพ้ให้คนอื่นฟัง เพราะจากนี้ไปทุกคำพูดคือรหัสเงินล้านคือดาวพฤหัสอยู่ในศูนย์พาหะเนี่ยนะครับถ้าคุณใช้คำสร้างเงินคุณจะสร้างโลกทั้งใบให้ตัวเองได้จริงนะให้ใช้คำสร้างสิ่งต่างๆใช้คำพูดพูดให้ดีระวังคำพูดของเราให้มากนะฮะนั้นจากนี้ไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปีที่คุณจะได้เงินแต่เป็นปีที่คุณจะได้ connection ใหม่ๆด้วยนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่สองตุลาสองตุลาปีนี้ถึงปลายปีนี้เข้าเรือนที่สามเขาเรียกจุดสหัชชะใครทำคอนเทนต์ เป็น creator งานที่มีการเชื่อมต่อทุกมิตินะฮะคุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะมันจะได้ลาภจากเครือข่ายได้ลาภจากมิตรสหายสองตุลาในดาวมหาอุดอยู่ในจุดสหัชชะมันแปลว่าเครือข่ายจะกว้างขึ้น ใหญ่โตมากขึ้นได้แตะกับปะทะไหล่กับคนมีสีมีขั้นมีตำแหน่งนะมันจะยิ่งมีการคบค้าสมาคมกับคนในวงกว้างมากขึ้นเท่าใดจะเป็นลาภผลเป็นผลประโยชน์ให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้นบางคนได้เครือข่ายต่างถิ่นต่างแดน เกิดขึ้นได้ด้วยนี่คือดวงชะตาภาพรวมในช่วงดาวพฤหัสย้ายนะฮะให้กับชาวราศีพฤษภ สำหรับท่านใดนะฮะอยากจะ เรียนวิชาโหราศาสตร์นะฮะ เอาไว้พัฒนาชีวิตตัวเองนะฮะวิชานิศาสตร์เนี่ยมันสามารถนำมาพัฒนาชีวิตของคุณได้นะฮะขอเพียงคุณเรียนรู้มันหรืออยากจะนำไปสร้างอาชีพนะฮะ ผมมีคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะคือเป็นคอร์สเดียวที่ไม่ใช่แค่ให้ความรู้นะฮะแต่คุณจะได้ความรู้เพื่อนำไปสร้างพรหมลิขิตใหม่ให้กับคุณนะฮะลองหลับตาจินตนาการนะฮะคุณนั่งดูดวงทำนายดวงให้ใครบางคนนะฮะเขานั่งฟังคุณด้วยน้ำตานะฮะเพราะคำพูดของคุณเปิดทางสว่างให้เขาเห็นทางชีวิตคุณไม่ได้ทำแค่ทำนายนะแต่คุณกำลังช่วยคนพ้นทุกข์ ได้ด้วยศาสตร์ที่แม่นยำคุณคือแสงสว่างของใครอีกหลายคนนะฮะและที่สำคัญคุณได้ รายได้และได้ความเคารพ กลับมาอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้นี่ไม่ใช่แค่คอร์สดูดวงนะฮะแต่มันคือตั๋วเดินทางใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนอื่นศรัทธามีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นพนักงานนะฮะทำงานนะฮะเป็นเงินเดือนธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะ ไม่มีเพจไม่มีชื่อเสียงแต่หลังจากเรียนคอร์สเนี่ยเขาเริ่มดูดวงให้เพื่อนให้ญาติใช้เวลาประมาณปีหนึ่งมันปากต่อปากนะฮะจนวันนี้เขานั่งอยู่บ้านเฉยๆเขาลาออกจากงานประจำรายได้เขาเนี่ยเฉียดแสนต่อเดือนนะครับเขาทำเขาทำได้นะฮะแล้วคุณก็จะทำได้สำหรับท่านใดอยากจะมีช่องทางอาชีพเสริมนะฮะหรือว่าอยากจะแบบเอาจริงนะฮะนี่คือคอร์สโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ฉบับไม่มีพื้นฐานเลยก็เรียนได้เรียนแค่สามสิบหกชั่วโมงดูดวงตัวเองได้รู้ว่าชีวิตควรไปทางไหนดูดวงคนอื่นได้ให้คำแนะนำที่เปลี่ยนชีวิตคนสร้างอาชีพรายได้หลักแสนหลักล้าน ไม่ต้องมีชื่อเสียงก็มีคนจ้างนะฮะไม่ต้องไลฟ์ไม่ต้องโชว์ตัวก็ได้นะครับฉะนั้นคอร์สนี้นะฮะจากปกติเนี่ยสามหมื่นบาทนะฮะผมอยากให้เรียนนะนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องเอาคนที่ตั้งใจหรือคนที่ต้องการเรียนจริงๆนะฮะผมก็เลยลดให้เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเพียงยี่สิบท่านเท่านั้นนะฮะดูวิดีโอเนี้ยคุณได้โปรถูกที่สุดนะแล้วก็แคปมาบอกแอดมินด้วยฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป นะฮะเอาโหราศาสตร์ไปวางแผนชีวิต นะฮะผมเคยดูดวงคนบางท่านนะอายุเจ็ดสิบปี เคยมีเป็นพันล้านเบื้องต้นของชีวิตนะฮะโทรมาดูดวงกับผมซึ่งผมไม่รู้เลยนะว่าเขาเคยมีพันล้านแต่ผมดูจากพื้นดวงเขาเนี่ยผมก็ทายแย่หมดเลยถ้าคนรู้จักเขาคงไม่กล้าทายแย่แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าผมทายตามดาวผมไม่รู้จักเขาเขาไม่ได้บอกชื่อบอกแค่วันเดือนปีเกิด ชีวิตเขาเริ่มวิบัติมาเขามีเป็นพันพันล้านนะเริ่มวิบัติมาตอนตั้งแต่สามเก้าสี่สิบจนปลายชีวิตนะฮะหมดเนื้อหมดตัวเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ย โหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการอ่านกราฟได้นะฮะฉะนั้นท่านใดอยากจะเรียนนะฮะไปเป็นแนวทางชีวิตให้กับตัวเองหรือไปเป็นแนวทางชีวิตให้กับคนอื่นหรือไปสร้างอาชีพเสริมแนะนำคอร์สนี้เลยเพราะคอร์สนี้มันปูพื้นฐานแน่น จนมีการทำนายดวงตัวอย่างนะฮะแล้วคุณจะได้ศิลปะในการพยากรณ์นะฮะอย่างแม่นยำผมก็จะบอกว่าเออถ้าดาวนี้เจอดาวนี้มันควรทายยังไงนะฮะมันควรพูดยังไงนะฮะบอกหมดเลยนะฮะในวิดีโอ ที่ทำไว้แล้วนะครับคุณเลือกเวลาเรียนได้ตลอดเลยนะฮะเข้าครั้งเดียวก็คือเรียนได้ตลอดชีวิตถ้า Facebook ไม่ปิดก็ดูได้ตลอดทั้งชีวิตอ่ะนะฮะนะวันนี้นะครับก็ทักข้อความแอดมินไปนะฮะทักข้อความหน้าช่องหรือลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์